สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับ ตัวนี้เป็นบุษราคัมแท้นะครับ หรือที่เรียกว่า yellow Sapphire นะ ใครชอบสีเหลืองเล่นไฟดีๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้มีไม่เยอะนะครับ มีจำกัดนะ มีจำกัดนะพลอยมีจำกัดนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ 1 กะรัตกว่าๆนะครับ 1 กะรัตกว่าๆเกือบ 2 กะรัตเลย ตัวนี้ไซส์ใหญ่พอสมควรนะ ไซส์ใหญ่พอสมควร สีสวยเล่นไฟดีครับ สีสวยเล่นไฟดีนะ ตัวนี้ถ้าเป็นสีเหลืองก็เหมาะสำหรับคนเกิดวันจันทร์เลย หรือว่าถ้าวันอื่นๆ ลูกค้าท่านใดเกิดวันอื่นๆ สามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ เราจัดให้ได้ตามวันเกิดได้เลยนะครับ ตัวนี้เล่นไฟดีจริงๆนะ สไตล์แหวนเรียบๆด้วย เหมาะกับใส่นิ้วกลางนิ้วนางนะครับ ทรงนี้เป็นมินิมอลด้วย ทรงมินิมอลนะครับ ขออภัยครับ ตัวนี้เป็นยูนิเซ็กนะครับ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ ไม่จำกัดเพศเลยทรงนี้ สวยๆเรียบๆแบบนี้ใครชอบทักแชทได้เลยนะ หรือว่าใครไม่รู้ว่าใส่สีไหนดีก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวแนะนำให้นะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ